ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ สถานทั้งพรีเมียร์ลีก หงส์เรือใบเปิดศึกนอกสนาม แย่งชิงแดนกลางระดับโลก ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ คือสองทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ให้ความสนใจที่จะคว้าตัว โยชัว คิมมิช หนึ่งในกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกของบาเยิร์นมิวนิก ห้องเครื่องเมืองเบียร์เหลือสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันถึงแค่เดือนมิถุนา สองพันยี่สิบห้า เท่ากับว่าหลังฤดูกาลสิ้นสุดลง เจ้าตัวก็จะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้าย และสามารถเจรจาย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวได้ทันที เมื่อเข้าเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า แน่นอนว่าบาเยิร์นไม่พร้อมเสียหนึ่งในนักเตะที่สำคัญ และเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของทีมไป และพยายามยื่นข้อเสนอให้คิมมิชอยู่ต่อตลอดมา แต่ทว่าตัวนักเตะนั้นแทบจะไม่มีท่าทีตอบตกลงเลยแม้แต่น้อย ยิ่งในสถานการณ์ที่มีทีมยักษ์ใหญ่อย่างลีกผู้ดีถึงสองราย รวมถึงปารีสเข้ามาให้ความสนใจแบบนี้ โอกาสที่แดนกลางวัย ยี่สิบแปด ปีจะย้ายทีมก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ